ตอนนี้อยู่โรงแรมเลอชามสุโขทัยนะห้องไกด์นะคะติดริมสระน้ำเลยค่ะอย่างหรูเลยนะคะโรงแรมน่ารักมากเลยเสียบการ์ดไว้สำหรับให้แอร์เย็นฉ่ำนะคะต้อนรับไกด์อย่างดีเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวพาชมห้องด้านในเลยนะคะ keep door closed นะคะนี่ค่ะก็ใช้คีย์การ์ดแต่ว่าเขาติดแอร์ไว้ให้เราแล้วเข้ามานี่เย็นแล้วนะคะก็มีการเสียบกระดาษไว้นะคะให้ไกด์เข้าพักได้แล้วมีไฟฉายเยี่ยมมากๆเลยค่ะห้องอย่างดีแล้วปิดไฟก่อนนี่เลยนะคะปกติแล้วจะรับชาวต่างชาตินะคะสำหรับตอนนี้เจอโควิด -19 ก็รับเป็นกรุ๊ปไทยนะคะวันนี้ไกด์แพทนอนคนเดียวนี่อลังการไหมคะนี่เลยค่ะเตียงใหญ่ค่ะเปิดแอร์รอไว้แล้วค่ะรอไกด์มาเยี่ยมเลยนะคะโรงแรมที่ทำการบ้านมาอย่างดีเลยค่ะนี่เลยค่ะนี่มารีวิวโรงแรมนะคะเลอชามสุโขทัยค่ะนี่ค่ะเตียง king size เลยค่ะนอนได้4คนนะนี่มีหมอน4ใบเลยแล้วก็นี่ค่ะจะเป็นทีวีแล้วก็ที่วางสำหรับนะคะมีมินิบาร์แต่ว่าเราไม่ต้องใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมนะคะมีฟรี Wi-Fi เนาะตู้เสื้อผ้านะคะนี่ค่ะเปิดไฟเมื่อกี้อย่าลืมเปิดไฟนะคะนี่ค่ะมีด้านในก็มาเปิดไฟด้านนี้ค่ะปึ้งปึ้งนี่นะคะนี่เรียกว่ามินิบาร์นะคะซึ่งตรงนี้อันนี้กินฟรีนะอันนี้ฟรีอันนี้ฟรีนะคะอันนั้นอันนี้เสียตังค์นะคะโอวัลตินกับเอาชากับ coffee นี่คือฟรีนะคะแล้วก็นี่จะเป็น dry เรารู้เลยค่ะเราเดินทางบ่อยเนาะแบบนี้คือ dry เป่าผมนะคะ dry dry แปลว่าแห้งนะ dry เนี่ยเห็นนะคะ dry แล้วก็นี่ค่ะเป็นบรรยากาศของรอบๆเรามารีวิวโรงแรมด้านในค่ะตู้เสื้อผ้าค่ะนี่เลยค่ะโอเคไหมคะราคานะคะสำหรับช่วงนี้คือนะคะเราคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะนะคะ 1,100 บาทนะพิเศษค่ะเดี๋ยวพาชมห้องน้ำค่ะ Red Room นะ Rest Room ไปชมด้านในนะคะเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะคะที่นี่ดีมากๆเลยมีสวิตช์ให้เห็นแบบนี้คือก่อนจะเปิดไฟจะมีสวิตช์ตรงนี้ให้รู้ว่าไฟทำงานค่ะเราก็มาดูค่ะ hand wash ก็คือล้างมือนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะสำหรับ Shower cap นะคะสำหรับคือหมวกคลุมผมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เรามาดูนี้นะ ไม่มีแปรงสีฟันยาสีฟันฝรั่งไม่ชอบนะคะ ตัวนี้นะคะหาเจอกันอีกแล้วใช่ไหม Welcome นะคะผ้าเช็ดเท้าค่ะ นี่นะผ้าเช็ดเท้า Welcome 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 นะคะ เราไปชมห้องน้ำนะคะ ผ้าขนหนูจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับนอนสองท่านตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกสำหรับเข้าห้องน้ำซึ่งก็มีทิชชู่นะคะ เป็นสายตรงนี้ แล้วก็ทิชชู่อยู่ด้านนี้เดี๋ยวเราวางตรงนี้ เดี๋ยวเราพาชมห้องน้ำว้าวว้าวว้าวจะเป็นแบบอะไรนะ จากุซซี่หรือว่าเป็นอ่างเรามาดูกัน เป็น shower นะคะ เป็น shower ค่ะไม่ใหญ่ไม่เล็กค่ะ โอเค มี shower gel แล้วก็แชมพูอยู่ในตัวนะคะ ไม่ต้องเอามา เอาแต่แปรงสีฟันยาสีฟันมานะคะ ห้องนี้มีการเปิดแอร์รอไกด์มาแล้วค่ะ ก็เลยเย็นสบายนะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศของห้องสำหรับโรงแรมเลอชามสุโขทัยค่ะนะคะ ตอนนี้เกิดโควิด-19 นะคะ